เออ เอาอีก ก็จะมีการย่อ วันนี้คนมีที่เปิดที่ร้อง
อันนี้เช่นนี้ครับ ตักแล้วรีบวางแล้วรีบยก รีบวางแล้วรีบยก คือตาชั่งยังไม่นิ่ง
ใส่เข้าไปแถมใส่เข้าไปแถม1 กิโล แล้วเดี๋ยวจะเอานี้วัด1 กิโลเท่ากัน
เท่ากัน
โอเค ตาชั่งถูกต้อง
อ่ะเราเอาเรากองมาครับ
ลองกองลอง
1 กิโลเป๊ะนะครับกิโลเป๊ะ
ครับ
ช่างมีการปรับตาชั่งหรือมีการโกงตาชั่งแต่เมื่อเขาพิสูจน์ข้อเท็จจริงแล้วตาชั่งถูกต้องตามจำนวน1 กิโลเต็มนะครับนั่นก็หมายความว่าวันนั้นองค์ประกอบเป็นอย่างอื่นอย่างที่เช่นหนึ่งลูกค้าเยอะ รีบชั่งรีบ
เนาะมันจ้างของนะมาเอายกขึ้นสูงนะยกอีกหน่อยแล้วจะไปวางตรงแล้วมันเกินไปเยอะเจ้าก็ยุ่มออกอันนี้มันมีแต่กานี่นะ
เวลาชั่งของหิ้วตรงหิ้วไปข้างหนึ่งมันก็ตวงไปเรื่อยๆมันมีหลายองค์ประกอบนะ
น้ำหนักมันเพี้ยนนี่นะครับ
ใช่ครับบางคนก็รีบชั่งรีบยกรีบชั่งรีบยกบางคนก็ชั่งไปตัวหิ้วหูหิ้วไปเลย เวลาหิ้วนะครับหิ้วหูหิ้วไปตัว ก้นมันเลยลอยพอก้นมันลอยก้นน้ำมันเลยขาดมันเติมนิดๆอันนี้มันหลายอย่างหลายองค์ประกอบครับ ดังนั้นตลาดวโรรสเป็นตลาดที่ใหญ่นะครับ ใจกลางเมืองเชียงใหม่ดังนั้น ทางกรมการค้าภายในนะครับให้ความสำคัญในการตรวจ อย่างสม่ำเสมออยู่แล้วนะครับ
ช่างอะดัก
อ๋อ
วันนั้นจะอะไรก็ครับ น้องเป็นมาขอช่างเลยครับ
เออมันขอช่างมาถึงมาวางปุ๊บยายขอช่างหน่อยเนอะยายครับว่าใดเนาะเขาจะว่าเออผมช่างมันกระดูกอะไรบ่ เดี๋ยวจะว่า
ช่างได้กี่ขีด
มันก็มี8 ขีดเนี่ย
ก็เลยแล้วครับเราได้บอกอย่างละอ่อนบอกอ่านของบอกอย่างก่อนอู้กับเปิดอ่าน
เอออู้อย่างเหรอมันก็ช่างไปคนมันว่ามี8 ขีดก็เดินไปคนเดียวมันนะยายไม่ว่าได้แค่ของยายอ่ะ
เพราะว่าอันนี้มันมีของฟังพุทธมันมี ของการค้าภายในหมดแต่ของยายหมด
อันนี้ซื้อใหม่ยายซื้อใหม่
เห็นไหม1 กิโล 2 ขีดนะครับอันนี้คือผ่านตาชั่งที่ได้รับมาตรฐานจากของกรมการค้าภายในนะครับส่วนตาชั่งที่ ยายถูกยืม
เท่ากัน
1 กิโล 1 ขีด1 กิโล 1 ขีด ฝั่งลำเพ1 กิโล 2
เท่ากัน
มาดูก่อนให้ครับ ผมว่าคิดว่าน่าจะ วันนี้ได้มาตรวจแล้วนะครับ ปรากฏว่าตาชั่ง เนี่ยถูกต้อง ตรงตามจำนวนนะครับ แต่คาดการณ์ว่าอาจจะเกิดการคลาดเคลื่อนในเรื่องของการ ในการวางมือนะครับในการวางมืออาทิเช่นการ ตักตวงอย่างเช่นการตักตวง ตักเข้าไปแล้ว รีบวางรีบยก อาจจะเกิดจากเทคนิคของการรีบวางรีบยกนะครับทำให้ตาชั่งยังไม่นิ่ง นะครับทำให้ตาชั่งยังไม่นิ่งเนาะอันนี้แค่สมมติตัวอย่างเนาะ คือแม่ค้าบนฟุตบาททางเท้าบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นแม่ค้าใน พื้นที่ผ่อนผันของทางเทศบาลนครเชียงใหม่ร่วมกับทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งจะมีรายชื่ออยู่ในทะเบียนรายชื่ออยู่แล้วนะครับ และ1 ปีเนี่ย ผู้ค้าที่อยู่ในพื้นที่ผ่อนผันเนี่ย จะต้องยื่นคำร้องนะครับ ยื่นคำร้องต่อใบอนุญาตนะครับ ต่อใบอนุญาตกับทางเทศบาลนครเชียงใหม่ปีละ1ครั้งนะครับ ปีละ1ครั้ง โดยมีการเสียชำระค่าธรรมเนียมปีละ500 บาท และมีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขทั้งหมด 10 กว่าข้อนะครับ น่าจะหมดทั้งหมด 16 ข้อ ดังนั้นผู้ค้าจะคำนึงเสมอในเรื่องของหลักเกณฑ์ปฏิบัติต่างๆ นะครับ ซึ่งพื้นที่ผ่อนผันของเทศบาลก็จะมีไนท์บาซ่ากาดหลวง และก็ถนนคนเดินทั้งหมด 3 จุดนะครับ
ครับ
ครับผม
ถ้าหากว่ากรณีมีการกระทำผิดข้อบังคับอะไรอย่างเงี้ยครับจะมีการลงโทษยังไงบ้างครับ
อาจจะมีการพิจารณาให้พักการจำหน่ายสินค้านะครับ ให้พักการจำหน่ายสินค้า หรือหากทำการพักแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ก็อาจจะมีการยกเลิกนะครับ ยกเลิกการต่อใบอนุญาตประจำปีนะครับ